สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพรักนะคะดิฉันแสงมณีจันทร์เพชรสังหารก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะหลังจากที่หายหน้าหายตาไปสอง สองเดือนนะคะก็ไปอบรมในระบบของราชการที่ว่าจะต้องให้ข้าราชการนั้นพัฒนาในเรื่องต่างๆที่ตามตำแหน่งที่ได้รับผิดชอบนะคะค่ะรายการที่นี่อยุธยาผู้ว่าพบประชาชนนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะก็มีเรื่องราวมากมายนะคะที่ท่านผู้ว่าจะมาเล่าให้กับพี่น้องประชาชนเป็นประจำทุกวันอาทิตย์นะคะหลังข่าวภาคค่ำเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาทางเคเบิลทีวีทีวีของคนอยุธยานะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะทางเคเบิลทีวีที่สนับสนุนการออกอากาศเป็นประจำนะคะท่านผู้ฟังคะช่วงแรกของรายการนะคะรายละเอียดที่ท่านผู้ว่าจะมาเล่าเรื่องต่างๆให้กับท่านผู้ชมได้ชมและก็ได้ฟังจากท่านผู้ว่านั้นเรามาทักทายท่านพ่อเมืองกันก่อนนะคะก่อนที่จะไปทราบรายละเอียดต่างๆที่ท่านผู้ว่าจะเล่าให้ฟังค่ะสวัสดีค่ะท่านคะ
ครับสวัสดีครับคุณแสงมณีจันทร์ สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะ รายการที่นี่อยุธยานะคะอยากจะบอกท่านผู้ชมว่าเราจะต้องประชาสัมพันธ์นะคะที่พี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมมากๆแล้วก็ทางนโยบายของรัฐบาลนะคะอยากให้พี่น้องประชาชนนั้นได้รับรู้รับทราบแล้วก็ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันนั่นก็คือการที่ประชาชนจะต้องออกเสียงประชามติซึ่งวันเวลานะคะก็เป็นที่ทราบกันว่าใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะส่วนในเรื่องรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวท่านผู้ว่าจะมาให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันค่ะเชิญค่ะท่านผู้ว่าค่ะ
ครับ ก็ขอบคุณครับ ก็ถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ ผมคิดว่าพ่อแม่พี่น้องชาวอยุธยาเนี่ยคงจะได้ติดตามข่าวสาร แล้วก็ได้เห็นถึงว่าทางรัฐบาลก็ดี ทางคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญก็ดี ทางสำนักงานกกต.ก็ดีเนี่ยทางกกต.ก็ดีเนี่ยได้ขอความร่วมมือนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของการที่เราจะต้องไปช่วยกันนะครับ ในการ รณรงค์เพื่อให้ประชาชนเนี่ยทุกคนผู้มีสิทธิ์เนี่ยไปออกเสียงนะครับ ลงคะแนนใน ร่างมติ นะครับของรัฐธรรมนูญ ซึ่งจะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับ ก็เหลืออีกเดือนเดียวนะครับ
ค่ะ
อีกเดือนเดียววันนี้อีกประมาณเดือนหนึ่งนะครับเกือบเดือน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับ ในการที่จะวาง รากฐานทางการเมืองนะครับ และความมั่นคงให้กับประเทศไทยนะครับ เพราะว่าในรัฐธรรมนูญนั้นเป็นกฎหมาย สูงสุดนะครับ ที่จะเป็นหลักของกฎหมายอื่นๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ในร่างรัฐธรรมนูญฉบับ ใหม่ที่จะให้พี่น้องประชาชนได้ตัดสินใจโดยดุลพินิจของพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับว่า จะ รับหรือไม่รับเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมาก ซึ่ง ตรงนี้เนี่ย เราทางจังหวัดนครพระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะครับก็ได้ดำเนินการนะครับในการ ประชาสัมพันธ์นะครับโดยการชี้แจงต่างๆโดยผ่านทางวิทยากรครูขอครูคอนะครับที่ลงไปในหมู่บ้านตำบลนะครับและอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราได้ ขอความร่วมมือทั้งภาคโรงงานอุตสาหกรรมภาคสถาบันการศึกษา แล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนในพื้นที่นะครับจะเป็น ทางทุกด้านหรือแม้แต่การออก กระจายเสียงนะครับใช้รถยนต์ใช้กิจกรรมผู้ว่าชวนปั่นนะครับปั่นจักรยานไป อันนั้นอันนั้นเนี่ยไปให้เชิญชวนประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้อยากกราบเรียนว่าขอให้พี่น้องประชาชนนะครับผู้มีสิทธิ์ออกเสียงในการลงประชามตินะครับได้ไปใช้สิทธิ์อย่างเต็มที่เราตั้งไว้ว่าต้องให้ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ขอฝากตรงนี้ด้วยและถ้าท่านมีข้อสงสัยหรือประการใดเนี่ยให้ท่านสอบถามไปยังทางอำเภอสอบถามมาที่สำนักงานกกตจังหวัดหรือว่าท่านจะค้นคว้าหาจากข้อมูลใน สื่อสารต่างๆเนี่ยช่องทางสื่อสารต่างๆได้แล้วก็ทางกกตก็จะส่งได้ส่งหนังสือนะครับคู่มือเป็นบุ๊กเล็ตเนี่ย ร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับแล้วก็สาระสำคัญต่างๆส่งตรงไปยังเจ้าบ้านซึ่งคาดว่าจะถึงประมาณ
ค่ะ
อีกไม่เกินหนึ่งสัปดาห์นี้ก็จะถึงทุกทุกบ้านทุกครัวเรือนครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับทางโซเชียลมีเดียนะคะก็จะมีการสามารถโหลดแอปพลิเคชันได้นะคะในเรื่องของฉลาดรู้ประชามตินะคะก็จะมีข้อมูลเนื้อหาสาระเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญด้วยค่ะเพราะว่าช่วงนี้ก็ทุกคนมีมือถืออยู่แล้วนะคะท่านค่ะอีกเรื่องนึงนะคะที่ประชาชนจะต้อง
อืม ครับ
ร่วมแรงร่วมใจแล้วก็แสดงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถของเรานั่นก็คือเรื่องการที่ฉลอง
อืม
ครองราชย์ครบเจ็ดสิบปีในเรื่องนี้นี่เรา
อืม
ทางท่านนายกได้สั่งการให้ทุกจังหวัดจัดกิจกรรมต่างๆพร้อมทั้งเรื่องสวดมนต์โดยกำหนดแต่ละจังหวัดว่าจะให้วัดไหนมีการสวดมนต์แล้วก็จะมีการถ่ายทอดด้วยค่ะท่านขา
ครับ
จังหวัดของเราได้ได้มีการกำหนดแล้วหรือยังแล้วก็มีกิจกรรมอะไรบ้างแล้วล่ะคะท่าน
ครับ ครับกิจกรรมนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมสูงสุดกิจกรรมหนึ่งที่คนไทยทุกคนเนี่ยนะครับจะได้มีส่วนร่วมนะครับในการโอกาสการเฉลิมฉลองการ
ค่ะ ค่ะ
ครองราชสมสมบัติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครบเจ็ดสิบปีและในโอกาสเดียวกันที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมีพระชนมพรรษาครบ
ค่ะ
เจ็ดรอบแปดสิบสี่พรรษานะครับในปีนี้ซึ่งกิจกรรมต่างๆเนี่ยเรามีการ
ค่ะ
ดำเนินการมีการสวดมนต์จัดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเราจัดไปใหญ่ๆหลายครั้งนะฮะที่
จัดไปแล้วครั้งหนึ่ง
วัดพนัญเชิงนะครับ
ที่วัดพนัญเชิงค่ะ
ที่ แล้วก็ตามอำเภอต่างๆก็ได้มีการจัดแต่ว่าจะมีการจัดใหญ่กำหนดพร้อมกันที่ทางรัฐบาลให้กำหนดเนี่ย
ค่ะ ก็คือ
วันที่ ยี่สิบหก
ค่ะใช่ค่ะสิบหกกรกฎาคมนี้ค่ะ
กรกฎาคม นะครับที่เรากำหนดไว้ที่วัดเสนาสนารามนะครับที่ในอำเภอพระนครศรีอยุธยา
ค่ะท่าน ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เราก็จะดำเนินพิธีในการทำ พิธีสวดมนต์นะครับถวายพระพรแล้วก็กิจกรรมต่างๆเนี่ยนะครับมารวมกันในวันนี้
ค่ะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ พี่น้องประชาชนนะคะ ที่อยู่อำเภอพระนครหรือว่าอำเภอใกล้เคียงที่สามารถมาได้นะคะท่านเชิญชวนที่วัดเสนาทนะคะ
อืมครับ
ว่าวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้นะคะ ก็มีการเจริญสวดมนต์ด้วยนะคะค่ะ ท่านคะ ช่วงนี้รัฐบาลจะ มอบคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกิจกรรมผ่านทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพัฒนาชุมชน ผ่านทางจังหวัดกระทรวงมหาดไทย ปกครองจังหวัดในเรื่องของหมู่บ้านละ สองแสน บาทเรื่องนี้ก็เป็นที่สนใจของพี่น้องประชาชน
อืม
และก็ได้มอบให้กับผู้ว่า เป็นผู้ดูแลตรวจและเร่งรัดในกระบวนการต่างๆ
ครับ
จังหวัดของเรานี่ได้มีการจัดกิจการกิจกรรมในเรื่องโครงการหมู่บ้านละ สองแสน นี่ไปถึงไหนอย่างไร แล้วก็เห็นว่ามีการกำหนดในช่วงของเดือน
อืม
สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ก็เป็นการสิ้นสุดโครงการด้วยค่ะท่านค่ะ
อืม ครับ ครับตรงนี้ก็อยากย้อนเอ่อเรียน ฝากบอกพ่อแม่พี่น้องนะครับว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นข้อห่วงใยของทางรัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้ ย้ำเสมอแล้วก็ เป็นห่วงเป็นใยพี่น้องเกษตรกรนะครับโดยเฉพาะที่ประสบปัญหาภัยแล้งที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมานะครับซึ่งก็สร้างความลำบากนะครับพี่น้องทำนาทำสวนอะไรกันไม่ได้นะครับก็ทางรัฐบาลก็ออกมาตรการต่างๆมาในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรจะเป็นเรื่องของการมาตรการที่หนึ่งมอบปัจจัยการผลิตทางเครื่องมือทางด้านการเกษตรนะครับเครื่องจักรกลทางด้านการเกษตรก็ดีการเรื่องของการพักชำระหนี้อะไรต่างๆก็ดีนะครับการขยายเวลาชำระหนี้ลดดอกเบี้ยอะไรต่างๆแล้วก็มีมาตรการในเรื่องของการจัดทำแผนความต้องการของชุมชนซึ่งทาง
ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะ ค่ะ
หน่วยงานทางกระทรวงเกษตรเป็นผู้รับผิดชอบเนี่ยนะครับก็อันนี้ก็ดำเนินการของเราก็ได้งบประมาณมาจำนวน มากพอสมควรนะครับมา ทำความต้องการของชุมชนต่างๆแล้วก็ยังมีโครงการตำบลละห้าล้านนะครับที่ดำเนินการมาช่วย
ค่ะอ๋อ ค่ะ อันนี้ตำบลละห้าล้านนี่หน่วยงานไหนเกี่ยวข้องคะท่านคะ
อ๋อก็ทาง ทาง ทางปกครองจังหวัดและสำนักงานจังหวัดจะรับผิดชอบอันนั้นก็อยู่ระหว่างการดำเนินการไปเกือบจะหมดแล้วนะฮะตอนนี้อยู่ในการเบิกจ่ายขั้นตอนสุดท้ายละ
อ่าค่ะ ค่ะ อืมค่ะ อ่าค่ะท่านค่ะ
ท้ายๆแล้วนะครับ ทำกิจกรรมแล้วก็จะมีโครงการ กองทุนหมู่บ้านละห้าแสนที่ทางพัฒนาชุมชนดำเนินการผ่านทางกองทุนหมู่บ้านที่คุณแสงมณีจันทร์พูดเมื่อกี้ก็ล่าสุดนะครับก็คือโครงการ
ค่ะ
เสริมสร้างศักยภาพของหมู่บ้านตามแนวทางประชารัฐหรือเรียกว่าหมู่บ้านละ
ค่ะ
สองแสน นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมที่ให้ทางชาวบ้านหมู่กรรมการหมู่บ้าน
ค่ะ
ได้คิดร่วมคิดร่วมทำร่วมรับประโยชน์นะครับในส่วนนี้
ค่ะว่าหมู่บ้านของตัวเองนั้นต้องการอะไร
ทำอะไรบางบ้านก็อาจจะไปทำทางด้าน
ค่ะ
ซ่อมแซมสิ่งสาธารณประโยชน์บางบ้านก็ไปทำความ
ค่ะ
ดูแลสิ่งสาธารณะถนนหนทางขุดลอกคูคลอง
อ่าค่ะท่าน
บางบ้านก็ไปซ่อมแซมสาธารณะ สิ่งสาธารณะต่างๆอะไรต่างๆเหล่านี้หรือไปทำอาชีพ
ให้ทุกคนร่วมออกความคิดเห็น
ให้ทุกคนได้ร่วมคิดว่า คุณจะได้ทำยังไงซึ่งโครงการนี้มีมาตั้งแต่เดือนพฤษภาแล้วก็จะสิ้นสุดประมาณเดือน
อ่าค่ะ ค่ะ สามสิบเอ็ดกรกฎาคมค่ะท่าน
สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้นะครับภายในเดือนนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องการให้ชาวบ้านพี่น้องประชาชนได้ทำเป็นความห่วงใย ของรัฐบาลโดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็เราเร่งรัดการเบิกจ่ายตอนนี้ผมก็ได้สั่งการให้ทางอำเภอนะครับได้รายงานมาทุกวันตอนนี้เราก็การเบิกจ่ายอยู่ในขั้นตอนของการเบิกจ่ายนะครับก็ได้ประมาณสักตอนนี้ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ภายในสามสิบเอ็ดกรกฎาคมเราก็จะเบิกจ่ายได้หมดนะครับในส่วนนี้แล้วก็ผลประโยชน์ไม่มีปัญหาครับครับ
อืม ค่ะ ของเราไม่มีปัญหานะท่านเนาะ ค่ะ ก็โครงการสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ
ครับ
คาดว่าเสร็จทันแน่ภายในสามสิบเอ็ดธันวานะคะค่ะท่านคะ
อ๋อต้องทันแน่นอน สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้
ค่ะค่ะท่านขาช่วงนี้นะคะจะเห็นว่ารัฐบาลเนี่ยได้มีการส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับจังหวัดแล้วก็ต่อยอดไปถึงระดับประเทศด้วยนะคะมันจะมีทั้งนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยอ่าแล้วก็ชาวต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นจีนไม่ว่าจะเป็นเกาหลีไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นนะคะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเราเนี่ยเป็นเมืองมรดกโลก
อืม ครับ อืม อืมครับ ครับ
มีชื่อเสียงที่ชาวต่างชาติได้ได้รู้ว่ามีสถานที่ที่น่าท่องเที่ยวมีสถาน
อืม
โบราณมากมายมีวัดวาอารามกว่าร้อยห้า ห้าร้อยกว่าแห่ง
อืม
กว่าวัดอย่างเงี้ยนะคะท่านคะแน่นอนละค่ะกิจกรรมประเพณีด้วยที่จะดึงนักท่องเที่ยวมา อันเนี้ยจังหวัดของเราอ่ะมีกิจกรรมอะไรบ้างแล้วก็ช่วงเนี้ยมีอะไรที่จะนำเสนอกับเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดเราบ้างคะท่านคะ
อืม อืม ครับก็อย่างที่คุณแสงมณีจันทร์ได้กล่าวนะครับว่าพื้นที่ของเราเนี่ยเป็นพื้นที่ที่สำคัญมีมรดกโลกนะครับเป็นเมืองนครเป็นนครประวัติศาสตร์ซึ่ง
ค่ะ
ผู้คนทั่วโลกเนี่ยเขาอยากมาเห็นอยากมานั้นเพราะว่าบ้านอื่นเมืองอื่นเนี่ยเขาไม่ได้มีแบบเรานะเขาเพิ่งเกิดมาเมื่อร้อยปีสองร้อยปีไม่เกินนี้แต่ของเราเนี่ยมามาเจ็ดแปดร้อยปีเป็นพันปีนะครับแล้วก็ได้สร้างมีสิ่งที่ก่อสร้างขึ้นมาที่เป็นศิลปะมีวัฒนธรรมต่างๆที่สวยงามอย่างยิ่งนะครับเราได้เป็นมรดกโลกขึ้นทะเบียนมรดกโลกอย่างที่ทุกท่านทราบซึ่งในแต่ละปีเนี่ยแบบที่ผ่านมานักท่องเที่ยวที่เข้ามาในอยุธยาเนี่ยนะครับถึงแม้จะมีจำนวนประมาณเจ็ดล้านคนเนี่ยแต่ว่าเนื่องจากว่ายังไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีการพักหลายวันเหมือนกับที่จังหวัดอื่นนะครับเลยทำให้
อ๋อค่ะ มาวันเดียวแล้วกลับเลยหรือว่าเป็นทางผ่านเท่านั้นค่ะ
มาวันเดียวแล้วกลับอะไรประมาณนี้นะครับก็ทำให้เราต้องมาดูแล้วก็สิ่งที่เราเห็นตระหนักถึงเรื่องนี้ร่วมกันเพราะว่าเราเรื่องของทางด้านการท่องเที่ยวเนี่ยจะเป็นตัว ดูดดึงดูดสำคัญในการที่จะสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนกระจายไปทุกภาคส่วนนะครับทั้งนักท่องเที่ยวไทยทั้งท่องเที่ยวต่างชาติ
ค่ะ
ซึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานอกจากเราจะตั้งรับโดยวิธีนี้เราก็ต้องทำเชิงรุกนะครับ
ค่ะท่าน
ดำเนินการสร้างอีเวนต์ขึ้นมาเพื่อที่จะเชิญอย่างเช่นในช่วงนี้เนี่ยเราก็มีอีเวนต์ที่ร่วมกันระหว่างทางจังหวัดทาง สำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยทางสมาคมธุรกิจท่องเที่ยว
ค่ะ
ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัด
อืม
ต่างๆเนี่ยนะครับทางท่องเที่ยวและกีฬามาร่วมกันจัดอีเวนต์ในเรื่องของ Unseen อยุธยาซึ่งเราก็มีกิจกรรมหลายอย่างอย่างเช่นกิจกรรมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราก็เริ่มด้วยการไหว้แม่ย่านางเรือ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับที่วัดพนัญเชิงอันนั้นก็เป็นแนวของการที่เราใช้ความ เชื่อความประเพณีวัฒนธรรมนะครับความเป็นสิ่งมงคลแก่ผู้ประกอบการเรือนะครับให้เขาได้เห็นว่าการที่จะทำอาชีพตรงนี้การอะไรเนี่ยจะต้องมีแม่ย่านางเรือแล้วก็ให้การเคารพบูชา
ค่ะ
แล้วก็การท่องเที่ยวทางเรือเนี่ยเป็นเรื่องที่ สำคัญเพราะว่าอยุธยาเรามีแม่น้ำสามสายในเกาะเมืองเข้ามาเจ้าพระยาป่าสักลพบุรี
ค่ะ
แล้วก็เส้นทางที่ผ่านเส้นทางที่เห็นในระหว่างสองฝั่งแม่น้ำเนี่ยนะครับมีทั้งวัดวาอารามอย่างที่ว่าเรามีวัดที่สวยงามที่มีอายุ
ค่ะ
หลายร้อยปีแล้วก็มีพระพุทธรูปสำคัญที่เป็นที่เคารพนับถือ
ค่ะ
เรามีแหล่งประวัติศาสตร์ที่คนในที่ในสมัยอยุธยาที่รุ่งเรืองแล้วก็มีชาวต่างชาติเข้ามาจะเป็นบ้านโปรตุเกสบ้านฮอลันดาบ้านญี่ปุ่นหรือแม้แต่ทางด้าน เชคอามัดจากทาง เปอร์เซียเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับทางมุสลิมนะครับซึ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็สามารถร้อยเรียงกันถึงความเป็นอยู่ที่เราสามารถอยู่ร่วมกันอย่างมี ความมิตรไมตรีสมานฉันท์
เรียกว่าวิถีชีวิตของคนจังหวัดอยุธยาเราค่ะ
วิถีชีวิตของคนจังหวัดอยุธยานะครับสิ่งนี้เราก็ส่งเสริมให้การท่องเที่ยวทางเรือเนี่ยเป็น
ค่ะ
จุดหมายหนึ่งในการที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวแล้วก็ให้ ผู้ประกอบการเรือเขาได้ดูซึ่งในอนาคตเนี่ยตอนนี้อาจจะมีปัญหาว่าเอ๊ะมากัน สี่ห้าคนแล้วจะนั่งเรือยังไงแบบต้องเหมาเรือเขาก็ไม่ไหวนะครับอันนี้ทางผู้ประกอบการเรือซึ่งมีถึงสองร้อยลำเนี่ย
ค่ะ ค่ะท่าน อืม ค่ะ
ก็จะดูในอนาคตอันใกล้อาจจะต้องว่าเออคุณมา ห้าหก คนก็สามารถซื้อตั๋วกันไปหัวละสองร้อย สามร้อยบาทแล้วก็สามารถนั่งเรือได้ไม่ต้องถึงกับเหมาลำเรือถ้าเหมาเราเรือเป็นหมู่คณะอะไรนี้ก็อย่างนั้นไม่ไหวนะครับอันนี้แล้วก็ใน
อ๋อค่ะไม่ต้องรอเป็นหมู่คณะค่ะ ก็ไม่ไหวนะคะค่ะ
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก็มีกิจกรรมของการ แห่เทียนพรรษาทางเรือที่วัดพนัญเชิงนะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งในอันซีนที่ประกอบกันและรวมทั้ง
ค่ะ อ๋อค่ะท่าน ค่ะ
ที่ ใน วันที่สิบเก้าที่จะถึงสัปดาห์หน้านู้นนะครับแต่ช่วงเข้าพรรษาก็ที่วิถีชีวิตของราชโดที่ผักไห่
ค่ะ อ๋อ ค่ะ เป็นประจำทุกปีค่ะท่านค่ะ
อำเภอผักไห่ก็เป็นประจำปีอันนั้นเป็นโอ้โหเขาสืบทอดมายาวนานการแห่เทียนพรรษา
ปีนี้ก็เป็นปีที่เจ็ดแล้วค่ะท่านค่ะ
ทางเรือนะครับที่มีเรือมาชาวบ้านอะไรต่างๆมาร่วมกันอันนั้นก็เป็นสิ่งที่อยากเชิญชวนให้
ค่ะ
พี่ นักท่องเที่ยวท่านเนี่ยได้มาเยี่ยมชมนะครับในกิจกรรมเหล่านี้นะครับในส่วนนี้แล้วก็ยังมีอื่นๆอีกมากที่จะทำเสริมจะเป็นเรื่องของเส้นทางการ
ค่ะ
ท่องเที่ยวทางจักรยานทางบก
อ๋อค่ะท่าน
อะไรต่างๆนะครับใน
ค่ะ
เพราะว่าอยุธยาเราอันซีนครับยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่ไม่รู้
ค่ะ พูดถึงเส้นทางที่เป็นไบค์เลนเนี่ย
อืม
ตอนนี้ ได้มีเส้นทางที่ให้นักท่องเที่ยวได้ขี่จักรยานได้แล้วหรือยังคะท่านคะ
อ๋อครับตอนนี้เนี่ยเนื่องจากว่าอยู่ระหว่างการดำเนินการนะครับในส่วนของจังหวัดเราเห็นความสำคัญตรงนี้ก็ได้ใช้งบ
ค่ะ
ในเรื่องงบพัฒนาจังหวัดมอบให้ทางท่องเที่ยวและกีฬาดำเนินการตอนนี้อยู่ระหว่างดำเนินการอยู่นะครับก็ในส่วนของในบริเวณอุทยานประวัติศาสตร์ก็มีระยะทางอยู่ประมาณสัก
ค่ะ ที่ผู้ว่าชวนปั่นอยู่เป็นประจำใช่ไหมคะท่านค่ะ
เจ็ดแปดกิโลนะครับก็ จะเป็น ไบเลนนะครับเป็นทาแถบสี
ค่ะ
ให้เฉพาะจักรยานเท่านั้นเองที่ไปแล้วก็ยังมีที่บางปะอินพระราชวังบางปะอินอันนี้ใช้งบของจังหวัด
ค่ะ อ๋อค่ะท่าน ค่ะ
นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะใช้งบของทาง กรมทางหลวงชนบทซึ่งก็คงจะเริ่มได้ในปีหน้าที่เป็นเส้นทางยาวมาจากทางปทุมธานีทางทางรังสิตธรรมศาสตร์รังสิตแล้วไปถึงจังหวัด ชัยนาทนะครับอันนั้นก็เป็นระยะทางหนึ่งร้อยแปดสิบสี่กิโลเมตร
ค่ะ อืม
ก็ก็อยู่ระหว่างการดำเนินการอยู่เพราะว่าเขาต้องให้เกิดความ
ค่ะ
ประโยชน์สูงสุดแก่ชุมชนที่ผ่านด้วยนะครับในรูปแบบว่าชุมชนมาแวะตรงนี้ชุมชนจะมีกิจกรรมอะไรจะได้ขายของจะได้แสดงศิลปะวัฒนธรรมจะได้มามีส่วนร่วมกับคนที่มาอันนั้นอยู่ในระหว่างส่วนกลางตรงนี้ผมก็มอบให้ทางท่านรองผู้ว่าขจรศักดิ์เจริญโสภาไปเป็น
อืมค่ะท่านค่ะ
คณะกรรมการร่วมในส่วนกลางในเรื่องของการพิจารณาเส้นทางจักรยานทางยาวนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะท่าน ค่ะ พูดถึงนะคะท่านผู้ชมคะในเรื่องของการที่เราจะเที่ยวงาน ประเพณีการแห่เทียน ทางน้ำของแห่เทียนพรรษาแห่แห่เทียนพรรษาทางน้ำของตลาดราชโดอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้นนะคะ รายละเอียดนะคะสำหรับผู้ที่สนใจไม่ว่าจะจองที่พักหรือว่าจองที่จับจ่าย ของขายนะคะ แล้วก็มีหมายเลขโทรศัพท์นะคะ เป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ของเทศบาลตำบลราชโดนะคะ ศูนย์ สาม ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ สอง หก สาม นะคะ หรือที่ททท.สำนักงานการท่องเที่ยวพระนครศรีอยุธยานะคะ ศูนย์ สาม ห้า สอง สี่ หก ศูนย์ เจ็ด หก นะคะ ท่านสามารถสอบถามรายละเอียดได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่พัก ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจในการเที่ยวรอบจังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยนะคะ ท่านคะในเรื่องของการที่ ภารกิจที่เป็นนโยบายของรัฐบาลและเนี่ยท่าน
อืม
ภารกิจต่างๆ หรือว่าในการลงพื้นที่เยี่ยมเยียนที่อยากจะบอกกล่าวให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ทราบว่าสัปดาห์ที่แล้วท่านไปไหนทำอะไรที่พี่น้องอยุธยาอยากจะควรที่จะรู้มีเรื่องอะไรบ้างคะท่านคะ
อืมครับ อืม โอ้ก็มีหลายเรื่องผมอาจจะจำไม่ได้หมดนะครับเพราะว่าโดยโดยตัวเองแล้วก็ที่
ค่ะ
มอบหมายท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดมอบหมายให้ทางหัวหน้าส่วนราชการต่างๆที่ได้ไปทั้งในส่วนต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็
ค่ะ
มีหลายหลายหลายกิจกรรมนะครับ
ค่ะ
จะเป็นเรื่องของการที่เราทำโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าที่ต่อเนื่องก็ดีที่เราไปสวดมนต์ทุกวันธรรมสวนะที่วันพระที่วัดวัดหนึ่งนะครับแล้วก็เราแบ่งสายกันไปมีรองผู้ว่าไปสายหนึ่ง
อ๋อค่ะท่านเป็นประจำทุกวันพระ ค่ะ ค่ะ
ก็ก็สิ่งเหล่านี้ก็อยากจะเรียนบอกนะครับว่า พื้นที่หรือว่าโครงการเรื่องโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่สำคัญนะครับเราจะได้เรียกว่า ในฐานะพุทธศาสนิกชนนะครับในการไป สวดมนต์แล้วก็ได้พบปะผมก็ได้ได้พบปะชาวบ้านด้วยได้พูดคุยกับพี่น้องชาวบ้านด้วยพุทธศาสนิกชนทั้งหลายนะครับแล้วก็ได้เห็นเด็กนักเรียนมาร่วมนะครับมีคนชาวบ้านมาร่วมนะครับอันนั้นก็จะได้ช่วยซึมซับและได้รู้จักรู้ถึงหลักธรรมคำสอนที่ถูกต้องของทางศาสนานะครับของพุทธศาสนาเรา
ผู้ อ่าค่ะท่าน ค่ะ มาร่วมกิจกรรมด้วย ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั่นก็เป็นเรื่องที่ที่ที่น่าดีก็ไปก็ได้เห็นถึงความร่มรื่นชื่นใจของ ของของวัดวาอารามนะครับผมคิดว่าเรามีสิ่งที่ดีๆในนี้แล้วก็จะให้เกิดประโยชน์ได้อย่างดีด้วยนะครับนอกจากนั้นเนี่ย
ค่ะ
ก็ยังมีงาน ในในสัปดาห์ที่ผ่านมาเมื่อวานนี้นะครับคือเมื่อวันที่เก้าเนี่ย นะครับก็ มีการเปิดงานของทางกีฬาอาชีวะภาคกลางนะครับเรียกว่าอาชีวะกรุงเก่าเกมส์
อืม จังหวัดเราได้เป็นเจ้าภาพ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็มีจากทั้งสิบสี่จังหวัดนะครับมี
ค่ะ
สถาบันอาชีวศึกษามาถึงเจ็ดสิบห้าสถาบันนะครับวิทยาลัยเนี่ยมาร่วมกันมี
ค่ะ อืมค่ะท่าน
มีนักกีฬาและบุคลากรต่างๆที่เข้ามาร่วมกันเกือบ ห้าพัน คนถือว่าไม่น้อยเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่า
มันมีผลผลประโยชน์ต่อจังหวัดเราด้วยนะท่านค่ะ
เราในฐานะที่เป็นอ่าใช่ฮะถือว่าเราเป็น
เจ้าภาพ
เจ้าบ้าน นะเจ้าภาพเราเป็นเจ้าบ้านตรงนี้เลยอยากฝากไว้ว่าช่วยกันนะครับพวกนี้ก็เพราะว่านักเรียนนักศึกษาที่มาก็ถือว่าเป็นลูกหลานเรานะครับแล้วก็เราต้องดูแลความปลอดภัยอะไรต่างๆให้เขาด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของ
มา ค่ะ
การที่ร้านค้าพาณิชย์อะไรต่างๆนะครับก็จะสถานประกอบการอะไรต่างๆก็ต้องดูแลอย่าไปเอาเปรียบคือเราต้องไม่เอาเปรียบกับทุกคนแล้วต้องเป็นธรรมแล้วก็ถ้าถ้า
สถานบริการค่ะ อ่าค่ะ คือราคาเราเคยคิดยังไงก็ให้แบบนั้น
เออ ถ้าถ้าลดได้ก็ดีสำหรับวันนั้นนะครับถ้านั้นเป็นประโยชน์กับนั้นบอกว่าเอานี่ลดพิเศษสำหรับ
ค่ะอ่าค่ะท่าน ค่ะ อ่า
นักกีฬาที่มานั้นอ่าเขาก็จะเป็นเรื่องที่ดี
ที่มา อ่าค่ะ กิจกรรมไปถึงวันที่เท่าไหร่คะท่านคะ
เอ่อถึงวันที่สิบห้าครับถึงวันที่สิบห้ากรกฎาคม
สิบห้ากรกฎาคมนะคะอาทิตย์นี้ก็อาทิตย์ที่สิบก็ยังมีเวลาอีกห้าวัน
ทาง อ่า ใช่ใช่
ที่จะไปชมไปเชียร์กัน
ใช่ครับก็ก็มีการเปิดอย่างยิ่งใหญ่ไปแล้วแล้วก็ทางผอ.ทางเทคนิคทางผอ.วิทยาลัยอาชีวะผอ.สารพัดช่างสถาบันอะไรต่างๆของเราซึ่งมีอยู่หลายแห่งเนี่ยทั้งต่อเรือทั้งอะไรต่างๆก็เป็นเจ้าภาพร่วมผมก็เลยฝากตรงนี้ว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลูกหลานมาตรงนี้ สี่ห้าพัน คนการ เดินทางการอะไรต่างๆนะครับก็ทาง
ดูแล ค่ะ
การความปลอดภัยจะให้ตำรวจฝ่ายเดียวไม่ไหวนะครับเพราะตำรวจก็มีจำกัดแต่ว่าก็ดูแลเต็มที่นะครับก็กำชับทางตำรวจภูธรจังหวัดท่านผู้การอะไรก็ดูแลดีแต่ว่าทุกคนต้องเป็นหูเป็นตาช่วยกันนะครับแล้วก็ให้เห็นภาพลักษณ์ที่ดีของอยุธยาเขาก็จะได้ไปบอกต่อด้วยว่าเออมาอยุธยาแล้วโอ้ดีบ้านเมืองสวยงามสะอาดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยเราก็ช่วยกันดูด้วยผมก็ตามนโยบายอยุธยาเมืองสะอาดน่าอยู่เชิดชูเมืองโลกก็ของเราก็ช่วยกันนะครับให้บ้านเราสะอาดหูสะอาดตามีความปลอดภัยอะไรต่างๆนะครับเป็นระเบียบเรียบร้อย
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นส่วนที่
ค่ะพูดถึง ค่ะ ท่านขาพูดถึงเยาวชนที่มาในงานการแข่งขันกีฬา
เกิดขึ้น
อา อาชีวะเกมระดับภาคทั้ง
อืม
สิบสี่ จังหวัดเนี่ย
อืม
เยาวชนในรุ่นที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อ แล้วก็เป็นเรื่องที่ มีความเสี่ยงในเรื่องของยาเสพติดด้วยโครงการเนี้ยหรือว่ากิจกรรมการแข่งขันครั้งเนี้ยนับว่ามีประโยชน์ในเรื่องนี้ด้วยอย่างไรคะท่าน
อืมอืม ถูกต้อง อ๋อแน่นอนครับเพราะว่าการกีฬาเนี่ยจะช่วยป้องกันเรื่องปัญหายาเสพติดได้ดีที่สุดแล้วก็จะช่วยเรื่องของเอ่อภาวะเลือดร้อนแรงในช่วงวัยรุ่นเนี่ยไม่ตีกันไม่อะไรเออให้มีความรักความสามัคคีให้อภัยซึ่งกันและกัน
ค่ะ อืม ให้มาแสดงออกทางเรื่องการแข่งขันกีฬา ค่ะ อ่า ค่ะท่าน
นั่นเป็นปรัชญาของการกีฬาอยู่แล้วนะครับยาเสพติดก็จะไม่ เข้าไปยุ่งเกี่ยวอะไรด้วยเพราะว่าคนถ้า หนึ่งเนี่ยถ้าคนรักษาสุขภาพเนี่ยเขาไม่สนหรอกเขาคือเขาจะหนีเลยเรื่องยาเสพติดเพราะเขารู้ว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพเพราะฉะนั้นเราปลูกฝังให้
ค่ะ
เด็กของเราเนี่ยนะครับทุกคนเนี่ยได้เล่นกีฬาได้อะไรเนี่ยก็จะช่วยป้องกันเป็นเกราะป้องกันยาเสพติด
ค่ะเนี่ย
ได้ดีทางหนึ่ง
ท่านจะเห็นว่าที่ผ่านๆมาเนี่ย จังหวัดอยุธยาของเราเนี่ย มักจะเป็นหนึ่งในเรื่องข่าวคราวที่เด็กนักเรียนตีกันแต่ช่วงนี้ซาหายไปค่ะท่านคะ
อืม
เป็นจังหวัดอื่นแทน
อืม
แล้วก็ได้รับทราบข่าวมาในเรื่องที่ดีว่าจังหวัดของเราเนี่ยมีภาพลักษณ์เป็นที่น่าพึงพอใจถึง เก้าสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ในเรื่องของ
ยาเสพติดอ๋อครับอันนั้นคือเรื่องของ
อะไรคะความพึงพอใจค่ะท่าน
ปัญหายาเสพติดการแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับในในระดับภาค
อ๋อค่ะท่านค่ะ อืมค่ะ
นะครับภาคเนี่ยเราได้รับความ ยอมรับแล้วก็ความพึงพอใจเพราะว่าเรามีการปฏิบัติทั้งการจับการป้องกันการดูแลการส่งต่อคนที่บำบัด ยาเสพติดเนี่ยไปให้มีอาชีพทำมาหากินอันนี้ต้องบูรณาการ
ค่ะ
ร่วมกันนะครับแล้วก็เรื่องของนักเรียนตีกันเนี่ยต้องขอบคุณทางผู้บริหารโรงเรียนนะครับโดยทางอาชีวะทางอะไรร่วมกับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งฝ่ายตำรวจซึ่ง
ค่ะ
ท่าน ทางตำรวจเนี่ยเขาจะดีๆท่านพันตำรวจเอกภูวดิตเนี่ยเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงนะครับจับเอาเด็กมาทำอบรมมาอะไรต่างๆพูดคุยกันจนกระทั่งเขารู้สึกถึงความกลมเกลียวกันนะครับความสัมพันธ์ที่ดี
ภูวดิต ค่ะ คือเด็กไม่กลัวตำรวจแล้ว ตอนนี้กล้าเข้าหานะคะท่านค่ะ
อืม ครับ ครับ
ค่ะนี่ก็เป็นเรื่องกิจกรรมดีๆนะคะเกี่ยวกับเด็กเยาวชนที่นี้มีอีกเรื่องหนึ่งกับท่านขาใหม่ๆเลยเมื่อวันที่เจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย
อืม อืม
มีชมรมผู้สูงอายุในเรื่องค่ะท่านมีอะไรจะเล่าให้พี่น้องประชาชน
อ๋อครับ โอ้ก็ก็เป็นที่น่าชื่นใจนะครับว่าเรื่องของเอ่อการรักษาสุขภาพแล้วก็การมีกิจกรรมร่วมกันเนี่ยอยุธยาของเราก็ถือว่ามีกลุ่มนะครับกิจกรรมที่น่ารักก็คือกลุ่มนักกีฬาผู้สูงอายุซึ่งในเมื่อวันที่เจ็ดที่ผ่านมาผมก็ได้ไปร่วมนะครับไปพบปะทางคณะนักกีฬาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าคนนะครับที่เตรียมตัวที่จะไปแข่งขันกีฬา
ค่ะ
นันทนาการ แบบผู้สูงอายุเนี่ยที่จังหวัดสุรินทร์หรือสเรนเกมนะครับเป็นการแข่งขันเป็นประจำปี
อ๋อค่ะท่าน
ซึ่งเราส่งนักกีฬาไปมากที่สุดรู้สึกจะกว่าทุกจังหวัดเลย พอๆกับสงขลาสงขลารู้สึกจะน้อยกว่าเรานะครับแล้วก็ส่งไปทั้งกีฬาเก้าประเภทมีทั้ง
ค่ะ
แอโรบิกมวยไทยน่ารักเชียวนะครับมีทั้งกีฬา กอล์ฟกีฬากีฬากีฬาวิ่งอะไรต่างๆนะครับหลายประเภท
หลายประเภทด้วยกันค่ะ
ก็ พูดคุยก็ได้ความสดชื่นผมคิดว่าทุกอย่างเนี่ยเพื่อความสมัครสมานสมานสามัคคีไม่ได้คิดว่าจะเอาแพ้เอาชนะอะไรกันนะครับแล้วก็ได้ประโยชน์จากการได้ไปเจอได้ไปคุยได้ไปมีความรู้จักมักคุ้นกันกับจังหวัดอื่นๆแล้วก็เอาประสบการณ์ต่างๆเหล่านี้มา
อ่าค่ะ
ดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลคนข้างเคียงดูแล
อืม
ชุมชนต่อไปก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยอย่าว่าแต่ผู้สูงอายุเลยผมเห็นแล้วท่านแข็งแรงกับเราก็หลายคนนะครับมาร่วมกันออกกำลังกายนะครับเพื่อสุขภาพ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะก็เป็นกิจกรรมดีๆนะคะที่ท่านผู้ว่าได้ นำเรียนให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ เรื่องการแข็งแรงของร่างกายนั้นนะคะไม่มีเงินทองนั้นซื้อไม่ได้นะคะ
อืม
ถ้าอยากร่างกายแข็งแรงต้องทำด้วยตนเองค่ะท่านคะค่ะจะบอกพี่น้องประชาชนนะคะว่าจดหมายข่าวรัฐบาลเพื่อประชาชนเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ
เป็นกิจกรรมหนึ่งนะคะเป็นภารกิจหนึ่งที่กรมประชาสัมพันธ์มอบให้กับสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะให้มาแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนจดหมายข่าวรัฐบาลเพื่อประชาชนเนี่ยนะคะจะมีข้อมูลเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนเลยนะคะโดยเฉพาะ ท่าน มารับฟรีนะคะหรือว่าไปรับได้นะคะที่โรงพยาบาลที่สถานีตำรวจที่ อำเภอต่างๆนะคะทางเราได้จัดส่งไปให้นะคะพร้อมทั้งถ้าท่านมาที่ศาลากลางก็มาที่สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนะคะเดือนหนึ่งจะออกสองครั้งค่ะทุกวันที่หนึ่งของเดือนและวันที่สิบห้านะคะซึ่งก็เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนว่ารัฐบาลนั้นมี โครงการอะไรที่ให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ ดูแลทุกสุข หรือว่าคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนเป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะคะ ก็มารับฟรีได้นะคะ รูปเล่มสวยงามเป็นภาพสีหมดนะคะและสุดท้ายของรายการนะคะ
อืม
พูดท่านผู้ชมที่ชมรายการที่นี่อยุธยาช่วงผู้ว่าพบประชาชนนะคะ ดิฉันมีของที่ระลึกให้นะคะ ก็นะคะมารับได้นะคะ ไม่ว่าท่านจะส่งไลน์มาติชมในรายการ หรือว่าเขียนจดหมายมา หรือว่าโทรศัพท์มานะคะมีกระเป๋าซึ่งก็ไป อบรมมานะคะนำมาฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องของชีวิตใหม่ของวิกรมกรมดิษฐ์นะคะ ซึ่งเป็นเนื้อหาสาระที่ดีมากเลยนะคะ ในการดำรงชีวิตนะคะ พร้อมทั้งปากกาวัดล่องขุนด้วยนะคะนำมาฝากท่านผู้ชมนะคะ ก็มีทุกสัปดาห์นะคะ เขียนจดหมายมานะคะสำหรับวันนี้นะคะ รายการที่นี่อยุธยาผู้ว่าพบประชาชน ดิฉันแสงมณีจันทร์เพชรสังหาร และท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านประยูรรัตนเสนีนะคะ ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีท่านผู้ชมแล้วสัปดาห์หน้าพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ